เอ๊ะสวัสดีพบกับผมอีกเช่นเคยและหนังหน้าโสโครกผม ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้ว เอ๊ะผมรู้สึกเบื่อจริงๆเลยที่จะต้องมาแนะนำตัวที่ว่าพบกับผมอีกเช่นเคยและหนังหน้าโสโครกผมนะผม คือความจริงอะหนังหน้าผมก็มันก็ไม่ได้โสโครกอะไร อย่างนั้น แต่ช่างมันเถอะผมก็รู้สึกว่าจะต้องมานั่งอธิบายอะไรขนาดนี้ มา นี่เลย ถึงบ้านแล้วก็ ถือว่าเป็นข้าวกลางวันแล้วกันนะ ข้าว น้ำปลาพริกผง <laughs> บางทีฉันก็รู้สึกเบื่อ หรืออะไรอย่างนี้นี่เลยผมได้ลูกชิ้นมาผมแวะมาที่ ร้านสะดวกซื้อคือเซเว่นนั่นแหละ ครับผม ติดลิขสิทธิ์เลยป่ะเนี่ยเซเว่น <laughs> นี่อะไรลูกชิ้นทอด ห้าสิบบาท กินกับข้าวนะครับ ทีแรกว่าจะทอดปลาปลาหมึก ในบ้านซื้อปลาหมึกมา น้ำมันไม่มี ยังไม่ทอดก็ต้องกินพี่น้องเอ้ยถ้าแตกเขา ยำพริกผงกันพี่น้องเอ้ย โอ้ ได้ feel เอาเรื่อง รสชาติมันเยี่ยม รสชาติคือว่า dark ๆ มันให้ความอ่าอัตคัดได้แรงแค้นในการกิน ทำให้ผมได้ถึงตอนผมเป็น หัวหน้ากลุ่มลูกเสือหมู่จระเข้ สมัยตอนเรียนประถม มากินแบบนี้แหละ นะ อะไรก็กินได้ยัดเข้าไปก่อน ยัดเข้าอยู่บนหน้ามันก็แซ่บ อืม มันก็ไม่ได้ติดคอเพราะว่า กับข้าวเนี่ยมันจะแห้งมันทำให้เราแค้น เคยไหมว่าแค้นข้าว เนาะ เวลาอธิบายไปเยอะเท่านี้ก่อนพี่น้องนะเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำกันแค้นเก่าพี่น้องสวัสดีครับ